ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ ช่วงสายๆวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวสตาร์ครับสำหรับคนชอบเล่นลาวสตาร์ก็ลองเข้ามาฟังการวิเคราะห์พิจารณาดูได้นะครับผม ลาวสตาร์ ถามว่าเดินดีไหมก็ไม่ค่อยดี <laughs> แต่ก็ยังวางอยู่เป็นแนวทางเนาะยังไงก็ลองพิจารณาดูไปก่อนนะครับ โอเคครับลาวสตาร์เมื่อวานออกเจ็ดห้าศูนย์แปดหนึ่งครับเจ็ดห้าศูนย์แปดหนึ่ง เสียดายเนาะมันย้อนมันย้อนเมื่อวันเสาร์เลย เมื่อวันเสาร์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ย โอเคครับยังไงลองพิจารณาดูครับสำหรับลาวสตาร์วันนี้นะครับลาวสตาร์วันนี้เด่น สองเจ็ดครับผม ชอบเจ็ดมากกว่าสองครับชอบเจ็ดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จ่อครับ หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด ชุดสองครับหนึ่งสอง หกสอง แล้วก็เจ็ดสองครับ จะได้ยินเสียงนกนะครับพอดีไม่ได้เลี้ยงนะครับ <laughs> แต่ที่บ้าน ที่บ้านธรรมชาติครับ <laughs> มีทั้งนกกางเขนนกเอี้ยง นกโอ้โหสารพัดครับหลักร้อยใส่สองนะครับหลักร้อยใส่สอง แต่ถ้าท่านชอบเจ็ดเอ้ยเขาชอบสองท่านก็เป็นหนึ่งสองหกสองผมไงผมเจาะเผื่อไว้ครับ แต่ผมว่าสองเจ็ดน่าจะมาคู่นะครับสองเจ็ดน่าจะมาคู่ ด้วยความเป็นไปได้ยังไงลองพิจารณาดูครับสำหรับ ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมครับกรุณากดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงเลยนะครับ แล้วก็ถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาเนาะช่วยสนับสนุนกันด้วยครับช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ ฝากบอกไว้ประมาณนี้ครับแล้วก็ใครคิดดีทำดีกับช่องผมขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านนะครับใครคิดไม่ดีก็ย้อนขอย้อนกลับไปหาตัวเองเนาะลาวสตาร์วันนี้สองเจ็ดเม็ดเดียวครับสองเจ็ดเม็ดเดียวลองลองพิจารณาดูครับสำหรับลาวสตาร์แต่ผมว่าสองเจ็ดน่าจะมาเด้งเป็นไปได้นะสองเจ็ดอาจจะมาคู่แต่อาจจะมา แยกบนแยกล่างก็เป็นไปได้ครับไงลองพิจารณาดูครับสำหรับลาวสตาร์ครับเดี๋ยวมาเจอกันสามห้าหน่อยครับ จากช่องอาร์ตนี่ก็อีกครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ